พันตำรวจเอก ทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ณ อาคารลานพิกุล มหาวิทยาลัยราชนครินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ในประเด็นการแก้ปัญหายาเสพติดหนุนใช้ 4 เสาหลักสกัดยาเสพติดชายแดนใต้คลี่คลายปัญหานักโทษยาเสพติด และนักคุกประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ ส่องทุกมุมมองทุกความจริงสู่โลกโซเชียลรายงาน
มีอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็ จะมา พูด เรื่องการแก้ปัญหายาเสพติด กับ เครือข่ายทางภาครัฐภาคประชาชนและก็ ในส่วนของจังหวัดนราธิวาส เนื่องจากสถานการณ์ ยาเสพติด ค่อนข้างจะมีความสลับซับซ้อน โดยเฉพาะในพื้นที่ของ ภาคใต้เนี่ย ยาเสพติดที่เป็นเรียกว่ากระท่อมที่เรายกเลิกจากการเป็นยาเสพติดไปกฎหมายยกเลิกเนี่ย มีปัญหาในภาคใต้เนี่ยทั้งประเทศเกือบถึง 40% ที่การแพร่กระท่อม เกิดความเดือดร้อนของประชาชน แล้วในส่วนของยาเสพติด อื่นๆเนี่ยใน3จังหวัดเราไม่ใช่เป็นแหล่งผลิตก็ตามแต่เป็นทางผ่านและที่สำคัญเป็นแหล่งแพร่ระบาด ตัวเลขที่เป็นรูปธรรมก็คือ ถ้าในเรือนจำ ที่ข้อหายาเสพติดของนราธิวาส ปัตตานียะลาเนี่ยก็ 5,000 กว่าคน แต่แล้วก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าถูกจับครอบครองยาเสพติดและเสพและศาลไม่ได้ลงโทษอยู่คุมประพฤติแล้วให้กลับไปอยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชนเนี่ยอีกประมาณ 6,000 กว่าคน รวมก็ประมาณ 12,000 นะ 12,000 ยังโชคดี 5,000 คนเนี่ยอยู่ในเรือนจำซึ่งพวกนี้ถ้าอยู่ในเรือนจำเนี่ยเรือนจำก็จะควบคุม ไม่ใช้ยาต่อแต่ว่าที่ตำรวจจับแล้วบางทีไปถึงศาลศาลเห็นว่าเป็นคดีไม่ลงโทษให้รอลงอาญาแล้วให้สั่งให้คุมประพฤติเนี่ยจะไปอยู่ตามหมู่บ้านชุมชนอันนี้ก็จะเป็นที่ประชาชนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมตำรวจจับ แล้วพออีก 2-3 วันปล่อยมาซึ่งตรงนี้อาราจะมาคุยกันว่าทำยังไงจะให้ คนทั้งสองกลุ่มเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้ก้าวพลาดเขาก็ยังเป็น ประชาชนที่มีศักดิ์ศรีเราจะพยายามพัฒนา ถ้าเราใช้คนสัก10,000 คนเนี่ย มาร่วมกันพัฒนา คือเราเรื่องแรกก็ดูว่าให้เขาได้หายแล้วเสร็จแล้วมาสร้างงานสร้างอาชีพ ก็จะทำให้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส แต่ส่วนการแพร่ระบาด ในพื้นที่ที่เป็นปัญหาใหญ่ ก็เราคงจะต้องมีการปราบปราม ป้องกันอย่างจริงจัง แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราถูกประเทศเพื่อนบ้านมองว่าเราเป็นทางผ่าน พวกไอซ์พวกยาเสพติด ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะถูกผลิตต่างประเทศแล้วเข้ามาในประเทศไทย วันนี้นราธิวาสจึงเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์หนึ่ง ที่มีความสำคัญ จังหวัดทางภาคเหนือก็เราสกัดกั้นไม่ให้เข้า จังหวัดนราธิวาสเนี่ยเรา ต้องสกัดกั้นไม่ให้แพร่ระบาด กับการ ไม่เป็นทางผ่าน ให้เป็นประเทศเพื่อนบ้าน เพราะว่าพอมาค้ายาเสพติดมันจะแฝงไปด้วยการค้าของหนีภาษีและค้ามนุษย์ไปด้วย วันนี้จึงเป็นจุดหมายที่จะมาพบปะ แล้วก็การแก้ปัญหายาเสพติดก็เนื่องจากยาเสพติดเป็นปัญหากับประชาชนจริงๆเราจึงเอาปัญหาของประชาชน มาร่วมกันแก้โดย กระทรวงยุติธรรมสำนักงานปปส.และรัฐบาลเนี่ยก็จะมีส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็โดยให้ฟังความคิดเห็น ของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และก็ ผู้นำจาก ส่วนราชการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เพื่อเราจะต้องการให้เห็นผลการแก้ปัญหายาเสพติด อย่างเป็นรูปธรรมภายใน1 ปีครับ
ปัญหาของยาเสพติดยัง
คือ ถ้าโดยข้อมูลข่าวสารเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเขาเป็นนักสู้ที่เขาก็ปฏิเสธยาเสพติดนะฮะวันนี้ผมคิดว่าแต่ว่าก็ยังมีกลุ่มที่สวมรอยใช้สถานการณ์แล้วก็ใช้ยาเสพติดเป็นเครื่องมือก็มีแต่ ถ้ากลุ่มที่พี่น้องที่มีอุดมการณ์เนี่ยเขาจะปฏิเสธยาเสพติดอาจจะปฏิเสธแรงฟารัสอีกนะครับ
อย่างเหมือน3จังหวัดนราธิวาสเป็นเป้าหมายใหญ่สุดใน การลำเลียงหรือว่ามีจังหวัดปัตตานีกับยะลาหรือว่านราธิวาสเป้าหมาย
สงขลาจะ ลำเลียงใหญ่สุดนราธิวาสจะรองลงมานะฮะแล้วก็การแพร่ระบาดนราธิวาสก็ดูจำนวนผู้ต้องขังจำนวนผู้คุมประพฤติ ก็จะรองจากสงขลาครับ